ครับขอกราบสวัสดีเอฟ
วัดป้าตือ
ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา เอฟ ซี มา ดูต้นกล้วยแปลกอีกแล้วนะครับ อยู่บ้านบ้านบ้านป้าตือเหรอครับพี่ยิ้ม
ครับป้าตือป้าตือครับ
ครับป้าตือนะครับผม ครับ ต้นกล้วยต้นนี้ ออกลูกกลางลำต้นนะครับ เอฟ ซี ครับ ให้โชคให้ลาภมาตลอดนะครับ นี่นะครับ เข้าทุกงวดก็ว่าได้นะครับ
ต้นกล้วย
เอฟ ซี ครับ ครับ วันนี้เราจะมาสอบถามแนวทางของแม่ตือนะครับผมกับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์
ตามปีแปดเข้าเต็มเต็ม
กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เอฟ ซี เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับตอนนี้แม่ตือก็กำลังจะทำพิธีนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรา เข้ามารับชมและรับฟังกันครับผม
งวดนี้ตาม
เนาะค่ะ เป็นหมองไม้แรงไม้นะคะเปิดไม้เพราะว่าป้าเพิ่นเป็นผู้ขอเพิ่นได้ตลอดนะคะ
งวดนี้ตาม แต่งแต่ง
เป็นข้าว เที่ยวไปกันหลานเด้อ เป็นมาขอ ขอโชคหน่อยที่นี่
ต้นกล้วยประหลาดพี่น้องออกลูกกลางต้นครับพี่น้องที่เด็ดครับ
ค่ะ
บ่ทันผ่าจะ
เพิ่นก็สิจุดธูปเสี่ยงทายล่ะค่ะ เลขที่เพิ่นเห็นเนาะค่ะ
โชคให้มาเลย
ก็สิพา เอฟ ซีเข้าไปส่องเบิ่งอีกรอบเนาะค่ะ
สามตัวเลยมาที่เลย ที่คนมาขอตัวตัดได้ของเฮาก็ได้ มันแม่นเด้อ
ต้นกล้วยคักๆพี่น้อง
มันออกหกแปดเลย
เจ้าของบ้านที่ป้าตือนะครับเนาะมีโชคมีลาภตลอดครับเข้ามาติดตาม
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะอันแม่หยังก็ค่ะนี่ให้
ด้วยครับแชร์เข้า
มันไม่
ถามชื่อ
มาทางช่อง
ถือ
ก่อนค่ะ
ไม่ถือ
ด้วยเลยครับเด้อ
แม่ตื้อเนาะค่ะ
ตามครับป้าตือครับมีงวดนี้
โอ้ค่ะอัน หูยินข่าวไอ้ยิ้มเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะว่า
เพิ่นจะได้ตัวใดติดตามครับ
<laughs>
กล้วยขึ้นกลางต้นเลยว่าซั่นก็ เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาเนาะค่ะ เพิ่นมานี่เพิ่นให้โชคตลอดอยู่เดะเนาะค่ะ คุณแม่
ให้อยู่ เรื่องงวดอันมันขึ้นตัวหนึ่ง
อืมเพิ่นให้แบบใดแม่
ก็ได้ ก็เลยบ่ได้เอาอีก เพิ่นก็ เอานำจั่งซี้ล่ะนี่นะจั่งซี้ล่ะเป็นนำซี้ล่ะ
โอ้ ส่อง ส่องนำต้นเลยแม่นบ่ค่ะ
เออ มันปีเนี่ยที่แรกปีมันใหญ่เนาะแต่กี้มันสิปีใหญ่เนาะแต่แล้วปีใหญ่
นำปลีกล้วย อืม
อันนี้ปีก็บ่ออกให้
ครับก็เป็นเรื่องประหลาดเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับ ตั้งแต่มีกล้วยถอดลูกกลางต้นมานี่ป้าตือนี่คือมีโชคตลอดแม่นบ่ครับ
ก็ได้อยู่
ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันใบลอตเตอรี่ก็บ่ค่อยมาเนาะมาก็เขาก็เบิดจั่ง้ซี้แหม
โอ ครับ
ครับ
เลยบ่ได้
อ๋อ ซื้อบ่ทันเขา
มา
เออมาเทื่อละสองเจ้าบ่ค่อยมาหลาย
แต่ว่าปล่อยข่าวออกไปว่าเลขต้นกล้วยนี่ก็คือบ่มีแล้ว
ว่าคันว่าเอา
ครับ
ดังแรงเนาะค่ะ
บ่มีโลด
ครับ
<laughs>
นี่แหละครับ ต้นกล้วยต้นนี้แหละครับ ที่เพิ่นซาเพิ่นลือ
อืม
ครับ
สามตัวตรง
สามตัวตรงๆนะครับ
เออ
เด้อครับ
โอ้แตกสามตัวเลยบอกครับนี่
ครับแตกสามตัวครับ
เออจำตัว
ลอตเตอรี่มานี่คือเบิดเลยครับบ่มี
อืม
โอ้ถ้า
สำหรับเลขต้นกล้วยต้นนี้ออก
เออ
ถ้าเลขต้นกล้วยมาเพิ่มคือหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
โอ
หมด้แล้ว
ครับครับ
ครับผม
หมด
โอ้ถือว่าวันนี้โชคดีนะครับเนาะ
ครับ มื้อนี้อ่าทางช่องก็ได้มาให้ป้าเราทำพิธีจุดธูปเสี่ยงทาย
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็
ขอโชคขอลาภจากแม่นางตานี
จ้า
ครับ
อืม
ค่ะโอ้ต้นตานี
ว่าเพิ่น
สามตัวตรงๆหั่นล่ะ
ครับผม ขอสามตัวตรงๆเลยครับ
จ้า
อ๋อ
อืม แต่ว่าก็อยากให้ป้าส่องให้แหน่ค่ะ เพราะว่าผู้ ผู้เพิ่นเคยส่องผู้เพิ่นหมาน
ครับ
เพิ่นให้เพิ่นส่องนะ
งวด ครับผม
เพื่อสิเห็น ป้าไปส่องอยู่จุดใดค่ะ ของต้นกล้วย
โอ้ก็เอานำปีนี่ล่ะ
โอ
โอ้ส่อง
ปี
ส่องให้เบิ่งแหน่ค่ะ
้
ประกอบกันกับเลขธูปว่ามันสิตรงกันบ่เนาะ
ครับ ขออนุญาตคุณป้าซองให้เบิ่งหน่อยครับ
ขออนุญาตให้ส่องเด้อค่ะ
แต่เลขทูป
นี่ล่ะ
โอ้
กล้วยตานีเด้อค่ะ อันนี้เป็น
อนุญาตเด้อ
แม่ตานีเนาะค่ะ
ครับ อันนี้เด้อครับเด้อเอฟ ซี
อืม
ครับ ตาอะไรเบิ่งดีๆครับ ครับ
ไม่เบ่ละพี่
ชัดเจนดีบ่ครับ
ไม่แล้วแต่ว่าบ่เห็นแหมบ่มี
ดาบเจ้าของบ้านเจ้าของต้นกล้วยเนาะครับเนาะเพิ่นกำลังซองหาให้ครับผู้
ๆก็น้อยนี่แหละซองหมานค่ะ
ครับผม
แม่น เพิ่นส่องหมาน
เออ
ซองให้ได้ค่ะซองให้
ซุงวด
เอฟ ซี เด้อเนาะค่ะ
มาคุณพ่อหน่อยมาพี่ครับ
อืม
เอาละครับเด้อนี่คือเป็นเรื่องน่าแปลกประหลาดเนาะครับเนาะครับ
เห็นบ่อืม
ครับ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเด้อ
อืม
เบิ่งซอยกัน
หนึ่งหกเจ็ดอืม
พ่อหน่อยเบิ่งดูเห็นตัวเลขบ่ครับนี่อยู่ช่องยิ้มนี่ครับมีอยู่ในกล้องนี่ครับเห็นบ่
เนี่ยจักนี่มานี่บ่เห็นจักเที่ยนี่บ่เห็นนำ
เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ
เอฟ ซี เห็นบ่ครับ
หกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหกอืม
หกหนึ่งบ่ค่ะ
อ้าว
หก
หนึ่งหกอืมอืม
หกหนึ่งหกมองได้ค่ะป้า
ป้า เดี๋ยวพาไปซ้อมมึงน้ำป่าเนาะครับเนาะ
อืมนี่หกนี่หกนี่
โอ้พอดีหกหนึ่งอีหลีค่ะ
อันนี้ช็อตเด็ดเลยครับ เด้อเบิ่งครับ เพราะว่ากล้วยตัวนี้ให้สามตัวตรงๆนะครับเด้อ
อืมเด่นเลยค่ะ พอดีว่าหนึ่งหกกับหนึ่งหกขึ้น
ครับเบิ่งดีๆ
อืม
ชัดแจ๋วเลยค่ะ
เอ้าถูกห้องว่ามีอิหยังอ่ะ
หนึ่งหกว่าซั่นป้าเพิ่นว่าเพิ่นเห็นหนึ่งหก
ครับ ฝาก
หกกับเก้าตัวเดียวกันเป็นหนึ่งเก้าก็ได้เด้อค่ะ เอฟ ซี
ท่าแม่นี่แหม เห็นเขาเอาบ่เอาท่าจักเที่ยแหม
ครับ เอฟ ซี ก็หลายผู้หลายคนนะครับ
ตอนนี้
โอ้หนึ่งสี่นะหนึ่งสี่นะครับ
มาเบิ่งนำกัน ครับผม
เออกำลังเห็นสองตัวหนึ่งสี่กับหนึ่งหกป้าเพิ่นเห็นเนาะ
นี่หนึ่งสี่
หนึ่งหกกับหนึ่งเก้าตัวเดียวกันเด้อพี่น้อง
เออ เห็นหนึ่งสี่
ครับ
อืมเห็นหนึ่งสี่
กับหนึ่ง หก หนึ่งสี่กับหนึ่งหกนะครับเนาะ
ต้องใช้พิจารณาในการส่องเด้อค่ะ
ครับผม ทางช่องเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ
อืม
กล้วยจักหน่อยแล้วว่ะ
ครับ
กล้วยมีหนึ่ง
กล้วยมีจัก
โอ้โห
สอง
นับหวีก็ได้ครับ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหวี
กล้วยเก้าหวีครับพี่น้องแต่ว่านับหน่วยนี่อย่าให้นับครับพี่น้องเอ้ย
อืมกล้วยเก้าหวี อืม
เห็นหนึ่งหกกับหนึ่งสี่นะครับเนาะ
กล้วยมีเก้าหวีเนาะค่ะแต่ว่าแน่เด้อาจสิเป็นเก้าหนึ่งหกก็ได้ อืม
ครับแม่ก็จะรูปแป้งนะครับผม
มันก็เห็นคนเดียว
อ่าขอทาแป้งหน่อยเด้อเอาโชคเอาลาภแม่ตานี
ห้าแป้งเลยพี่น้อง
ครับหา
โอ้ประหลาดเด้อค่ะอีซี่
มันหันบ่ชัดงวดนี้สิชัดแท้พี่น้อง
อืมบาทนี่ล่ะสิเห็นชัดเนาะคุณแม่
นี่นะเห็นบ่ล่ะ นี่ล่ะเห็นบ่
ทาแป้งงามๆเนาะบัดนี้
พี่น้องบัดนี้
อืมเพิ่นได้โชคตลอดที่คุณแม่
ได้ทาแป้งแล้วบัดนี้ครับ
เจนละบาดนี้
เอฟซีเห็นหนึ่งหกสี่ว่าจ้ะ
ขึ้นแล้วครับพี่น้อง
โอ้
ครับ
มาหันบ่ขึ้นพี่น้อง
ครับครับไม่เป็นไรครับแม่
เจ็ดหนึ่งครับเพิ่นว่า
ครับ เอฟ ซี เห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาได้ครับเด้อ
อ่า มีคอมเมนต์มาหลายคน
เบิ่งพี่น้องบัดนี้เบิ่งซอยกัน เก็ดเบิ่งเกิงเลยบ่บัดนี้พี่น้อง
โศกไฟโศกมันเด้เนาะค่ะเนาะ
เอ้าจานแหล่เห็นเป็นเลขหยังครับนี่ นี่
ลองเบิ่งดู
เจ็ด
นี่ครับนี่ เอาปะปะตือเบิ่งดูครับนี่
ครับแม่เห็นตัวไหนครับแม่
ถือกล้องครับมาเบิ่งครับนี่
ให้เจ้าของเจ้าของเขาดู
ตัวใหญ่ๆนี่เห็นเป็นหยังครับนี่ ครับใหญ่ๆนี่ครับ
อ๋อ
คือเลขหยังครับนี่
มันก็เห็นตัวเก่านั่นแหละ
อ
หนึ่งสี่
เห็นตัวเก่าเด้อ
ืม
ตัวไหนครับแม่
ตัวใดแม่
แม่เห็นเป็นตัวไหนครับ
อืมหกตัวเก่าหั่นล่ะ
เอา
แม่เห็นเป็นหนึ่งหก
แม่
ค่าแปลงแล้วก็เห็นหนึ่งหกคือกัน
ป้าตือยังเห็นเป็นหนึ่งหกตัวเก่าเลยครับเด้อหนึ่ง
ค่ะ แต่ว่ากล้วยมีเก้าหวีค่ะแม่
อืม
กล้วยมีเก้าหวีอืม
หนึ่งหก
เก่าอยู่ติ
แม่น
ปะโทปานนั้นติ
เก้าหนึ่งหก
โอ้เบิ่งเสียวนี่นับ
ครับผม
อือบ่นับจักเที่ย
มันเด้อสี่ค่ะเห็นเก้าหนึ่งค่ะ
พ่อน้อยเห็นตัวใดครับ นี่อยู่ในในกล่องเอ่อยิ้มนี่เห็นตัวใดครับนี่นี่ครับ
นี่เลขหนึ่ง
ตัวใหญ่นี่
อืมอืม
เนาะ
ครับ
เอฟซี บอกเห็นแปดห้า
นี่เลขหนึ่ง
พ่อเห็นเป็นเลขหยังครับนี่
ครับเห็นปะ เอฟ ซี ทั้งบ้านแฮงเห็นเห็นหลายเห็นดี
บ่สัตว์ว่ะ บ่สัตว์
เห็นตัวไหนครับ
เพิ่นเห็นหลายตัวล่ะ
ตาเลี้ยวนะ
อ๋อ
นี่
แปดห้าก็เห็น
<laughs> ดู
คือเป็นเลขหาบ่ครับใหญ่ๆนี่พ่อน้อยนี่ครับจังซี่จังซี่จังซี่บ่ครับตัวใหญ่นี่แม่นบ่จะเป็นตัวนี้เห็นบ่
แอดมินยังซองบ้านเห็นอยู่ค่ะเอฟซี
เจ้าของต้นกล้วยประหลาดพี่น้อง
ครับผม
<laughs>
เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับป้า
สวัสดีจ้าเอา
ครับอันนี้ป้าตือเอาล่วงแล้วครับแป้งเบอร์ใดเนาะครับ
จ้า
อ่าได้เอ่อจุดธูปอ่าเอ่อแต่งขันหาเนาะครับเนาะเอ่อขอโชคขอลาภนำแม่ตานีเพิ่น
ยัง โอ้ อืม
ครับอ่า
ขอโทษเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้
ครับ ครับ
เพิ่นให้อยู่ต้นเพิ่นพุ่นล่ะ
เพิ่นให้อยู่ต้นเพิ่น
เออ
ให้อยู่ปีแม่นบ่ป้า
จ้ะให้
ครับ ป้าเห็นตัวใดครับ
หนึ่งหก เป็นหนึ่งหก
อ้าว
หนึ่งหก
ตอนที่ไต่มันเป็นหนึ่งสี่
อืม
จะเป็น
ครับผม
สี่
ศูนย์หนึ่งสี่ค่ะ
โอ
อืม
เพิ่มเติมก็คือศูนย์หนึ่งสี่
้ ครับ
ศูนย์หนึ่งสี่
อืม
แม่เพิ่นเห็นเป็นศูนย์หนึ่งหก
เอ้ยศูนย์หนึ่งสี่
บ่
เออศูนย์หนึ่งสี่
เออ
ครับผม
กับหนึ่งหก
ครับ
อืม
หนึ่งหกเพิ่งหนึ่งหก
อืม
หนึ่งหกเพิ่งเพิ่ง
แต่ผู้เพิ่นอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เห็น
อาจารย์แหล่เอาสมุดมาให้แม่เพิ่นเขียนนะคะ ให้เพิ่นสรุปให้
ให้เออให้แม่เลาสรุปให้ว่าเพิ่นเห็นตัวใด
อืมแม่เราสรุป
เอฟซี
แม่น
ก็สิได้แคปหน้าจอไว้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นค่ะแต่
ครับผม
ครับผม
ว่าอันธูปบ่มีเลขนะคะ
ครับ
เอฟซี
แต่ว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์
อันนี้ยิ้มแล้วอิหยังก่อนล่ะ
อันนี้
ธูปบ่มี
โอปอครับ
โอปอครับ
เลขนะคะ
เออปอ
แตงโม
แตงโม
ครับแล้วก็เบิกทรัพย์
ค่ะนี่คือธูปขอแล้วแต่
สักนาที
แล้วก็จานแหละครับ
โอ้สัญญาณขาด
<laughs> เบิ่งอยู่แต่ว่าเดี๋ยวลืมชื่อ
ครับผม ครับผม เอาเอา
อ่
โอปอ
ปากกาให้ป้า
าครับ
เอามึกไง
พี่ตือมัน หมึก
เอามึกมาจากบาทเนี่ยนะ
อ่าหมึกมีแล้วครับหมึกอ่า
ให้แม่เพิ่นเขียนให้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ค่ะนี่คือยืนยันว่าเลข
ครับผม
ผู้เพิ่นอยู่ประจำผู้เพิ่นเห็นประ
ธูปบ่มีตัวเลขนะคะ
ครับ
จ้ะ
โอ้
ผู้เพิ่นเคยเอาเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่า
ถูกบ่มีเลย
เลขตรงอยู่นำต้นกล้วยเนาะจะส่องไปนำปีกล้วยก่อนเนาะค่ะอ่าแอดมินจะตั้งกล้องส่อง
ครับผม จะเบิ่งนะครับเด้อ มื้อนี้สิมีหลายช็อตเด้อครับเด้อครับ จะให้ป้าเพิ่นเป็นผู้นำครับ หาโชคหาลาภให้ทาง เอฟ ซี เนาะ
แม่เขียนตัวใหญ่ๆเลยนะครับแม่
ครับตัวใหญ่ๆเลยครับ
อืม
ครับ
เป็นไงเด้อค่ะเพิ่นบ่เห็นอือบ่ได้แล้วค่ะแม่มันบ่ชัด
มีติไม่รับใบเดียว
<laughs>
ตัวเลขครับพี่น้อง
มีต้นกล้วยต้นนี้ขึ้นมาครับเราก็ได้โชคได้ลาภมาตลอด
หนึ่งหกกับศูนย์หนึ่งสี่
แม่นครับ
ครับ
ปากกาเสียอิหยังก่อนค่ะโอปอ
ครับอันนี้ หนึ่งหกกับศูนย์หนึ่งสี่ครับ
เอาตัวใหญ่ๆได้เลยครับ
อืม
เข้ามาตลอดเลยนะครับแม่เนาะ
เขามาตลอดครับ
อืม
ลอตเตอรี่บ่มีขายครับคันมาฟังนี่
ถ้าเลขต้นกล้วยนี่คือ
ครับหมดเลยครับ
เขาหยิบหมดเลย
ครับ
โอ้ครับผม
จนตาเพิ่นท้อครับ
อืมเอาเอาตาไปแล้วสงสัยไปหาหยิบลอตเตอรี่แล้วครับเนี่ย
ครับ เขามายามใดว่าสิเอาเลขต้นกล้วยก็บ่ได้จักเทื่อ
ครับ
ครับ เพราะว่าเพิ่นดึงไว้ก่อนแล้ว
โอ
ครับผม
้ครับผมก็หนึ่งหกศูนย์หนึ่งสี่นะครับผม
ครับผม
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่ตือนะครับผมต้นกล้วยที่ออกลูกกลางลำต้นนะครับผม
ครับผมนี่คือ ป้าเพิ่นเห็น สวัสดีครับ
หนึ่งหกกับศูนย์หนึ่งสี่นะครับผมอาจจะเป็นหนึ่งเก้าก็ได้นะครับ เอฟ ซี ครับครับผมคือเลขที่นี่ปล่อยไปเมื่อไหร่คือลอตเตอรี่หมดเลยนะครับ เอฟ ซี วันนี้เรามีโอกาสได้มาสัมภาษณ์สดๆกับคุณแม่ตือนะครับผมถือว่าโชคดีนะครับครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ขออย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็จะสรรหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี กันเช่นเคยนะครับผมครับคลิปนี้ขอ